ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาแปลกตากันเลยนะครับ เราจะมาเล่นเกม Roblox เป็นคนไร เราเป็นคนไร เราเป็นคนไทย ใช่แล้ว ผมเป็นคนไทย ก็ตอนนี้อุปกรณ์เราก็ครบแล้ว ไปกันเถอะพวกเรา let's go อึ๊บ อึ๊บ มากระโดด อึ๊บ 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 ว้าว ไม่อยากเชื่อว่าปีนเขา <laughs> จะมันขนาดนี้ พูดแล้วทำไมมันดูเฟกวะ ช่างมันเถอะ ไปไปกันต่อดีกว่า อึ๊บ อ่า โอเค อึ๊บ อ่า ฮึบ โอเค ฮึบ โอเค เดี๋ยวเราทำให้มันดูเรียลิตี้ดีกว่า ฮึบ เรียบร้อย อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่า ยังไม่ถึงแคมป์หนึ่งนะครับ ฮึบ อ่า ฮึบ อ่า ฮึบ อ่า อ่า อันนี้ทางทาง ซึ่งเขาล็อกไม่ให้เราไป เพราะเรากากนั่นเอง ฮ่าฮ่า เศร้าเลย ก็คนมันเพิ่งเล่นนะ โอเค ตอนนี้เรากระโดดใต้น้ำตกนะ ฮึบ โอเค ฮึบ โอเค ฮึบ โอเค เยี่ยม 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 โอเค โดด ว้า โอ้โห มีเจ็บนิดหน่อย อะไรเนี่ย โอ้ โอเค จากจุดที่คุณเห็น คุณจะเห็นว่ามีน้ำแข็งตรงที่ราวบันได ซึ่งรอบนี้เราสงสัยว่าน้ำแข็งเกิดขึ้นมาได้ยังไง ต้องรู้ไว้ก่อนว่าน้ำมีอยู่ทั้งหมด สาม สถานะ ของแข็งก็คือน้ำแข็ง ของเหลวก็คือน้ำ แก๊สก็คือไอน้ำ วิธีที่จะเปลี่ยนของเหลวไปเป็นของแข็งนั้นก็คือการลดอุณหภูมิ ซึ่งน้ำจะมีจุดเยือกแข็งของตัวเองก็คือ ศูนย์ องศาเซลเซียส เมื่อน้ำอยู่ในสภาพ ศูนย์ องศาเซลเซียส ก็จะกลายเป็นของแข็ง หรือถ้าอธิบายในเชิงลึกก็คือโมเลกุลของน้ำมีการขยับเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ เลยทำให้สภาพยังเป็นของเหลวอยู่ แต่เมื่อมีการลดอุณหภูมิ โมเลกุลของน้ำนั้นจะเริ่มมีความอยู่กับที่มากขึ้น และโมเลกุลที่เชื่อมกันก็จะไม่หักล้างและจะเชื่อมต่อกันจนอยู่ในสภาพนิ่งและกลายเป็นของแข็งนั่นเอง บันไดจะค่อนข้างลื่นนั่นหรอ โอเค โอ้ย ลมหิมะเยอะไปไหน เล่นแบบเรียลิตี้โชว์ โว้ว รอบนี้เป็นเชือกแฮะ ตายละ ไปเพื่อน ไปไป ไปไป เอาเข้าไป เอาเราไปด้วยอะ เดี๋ยวดูดูดู โอเค ไปไปกันต่อ โอ้ ด้านหน้าเป็นแคมป์ นั่นไง ข้างหน้าเป็นแคมป์ เราต้องถึงถึงจะไป ฮึบ โอเค ฮึบ โอเค ปีนเขาอย่างสวยงามครับ ปีนเขาอย่างสวยงาม ฮึบ โอเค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  ฮึบ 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 ทำไมเขาไม่ทำสะพานให้มันตรงทำไมต้องทำให้มันเป็นอย่างนี้เนี่ย มันเดินยากแล้วรู้ไหม ฮึบ โอเค ฮึบ โอเค จากหน้าทำสะพานให้มันดีๆหน่อยนะ อ่ะด้านนี้ อ่าโอเคปึ๊บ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 อ่าโอเค มาถึงจุดพักผ่อนแล้วแคมป์หนึ่งนะครับ หน้าของคนที่มีความสุขเมื่อขึ้นภูเขาแล้ว โอ้ยตายปิดปิดปิดไปหน้าไม่เห็นหล่อเลยไปไปไปปิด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 โอเคไปกันต่อเลยทุกคน ลมแรงโว้ ฮึบ อ่าลมแรงนะครับฮึบอ่า อะจ๊ะจ๊ะ จ๊ะจ๊ะ โอ้ยโอ้ยจะปิวจะปิว ฮึบอ่าโอเค อ่าโอเคปลอดภัยปลอดภัยเกือบโดนพัดแล้วล่ะอ่า ฮึบโอเค ฮึบโอเค ฮึบอ่าเกือบเย้ถึงอย่างปลอดภัยครับผมแล้วเราไปไหนต่อ อ้อนู่นนู่นเอาอีกแล้วทางลื่นอีกแล้ว ปีนเขาสบายๆไม่ต้องเครียดโอเคไปไปไป โดดผิดอีกแล้วมาฮึบฮึบ โอเคฮึบอ่าโอเคโดดฮึบโดดฮึบโอเค ทางอันตราย ทางปลอดภัย ทางอันตรายทางปลอดภัยปลอดภัยดีกว่า เราไม่อยากเล่นอันตรายอันตรายเมื่อกี้เห็นไหมกระโดดทีเป็นเรื่องเลยเอาปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยไปก่อน safety first safety first เห็นไหมอันตรายอันตรายขนาดไหนดูเห็นไหมมีคนตายข้างล่างด้วยไอ้ยะจ้าเห็นไหม ปลอดภัยปลอดภัย เห็นไหมปลอดภัย เราไม่ต้องเสียชีวิตจากตรงนู้นไม่เห็นอะไรเลยมีแต่เมฆ อืมอืมมีแต่ก้อนเมฆ ก้อนเมฆเยอะจัง อะไรเนี่ย คำเตือน Heavy K Pass ขับช้าๆได้เลย ขับช้าๆนะขับช้าๆอ่า นี่ขับดีๆไม่ตกเขาเห็นไหม อ่าทางน้ำแข็ง อุ้ยเพนกวินน่ารัก มีเพนกวินด้วย โอเค ถึงที่หมายแล้วโอ้ยเฮ้ยมีแมวน้ำแต่เราต้องว่ายน้ำเลยนะ โอเค เอ้ยว้าว แต่ทำไมมันดูลึกขนาดนี้กลัวแล้วนะ เฮ้ยแมวน้ำน่ารัก ว้านั่นไงถึงข้างบนแล้ว yes ถึงชั้นสองแล้วเหรอเย้ ถึงอย่างปลอดภัยโว้ยจะมีผีหน้าถล่มเหรอเนี่ย อ่ารอดีกว่า อ่าโอเคไปได้ ไปแล้วปลอดภัยแล้ว ทำไมมันไกลจังนะโอ้ยเติมเพลงแอคชั่นน่ากลัวทำไม อุ๊โอเคระวังนะ อึ๊บ โอเคทางนี้อันตรายหน่อยโห โอเคอ่ะอ่ะอ่ะ เอาอีกแล้วอันตรายหรือปลอดภัยเราเอาปลอดภัยไว้ก่อนเราไม่ได้เก่งขนาดนั้น อ่าโอเคขึ้นได้แล้ว เย้ โอ้ย อ่าโอเคขึ้นได้แล้วโอ้ยแสงลอยแยงตาเหลือเกินอ่า ขึ้น ปึ๊บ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 ขึ้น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  อิ หิมะถล่มเหรอ ตายแล้วกูจะรอดไหมเนี่ยคืออะไรอย่าบอกนะหิมะถล่ม หรือว่าลื่นไถลโอเคปลอดภัยอยู่ปลอดภัยอยู่เรายังไม่ตกเรายังไม่ตก โอ้ตกโอ้มีคนตกซะด้วยตายแล้วมีมีร่างวิญญาณคนตกเขาเราต้องระวังนะ โอเคโอ้ลมแรงอีกแล้วแล้วทำไมมันถึงมีเพลง แนวเหมือนละครหนังเลยอ๋อ แค่ปีนเขามันไม่ได้ epic ขนาดนั้นโอ้ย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  แค่ปีนเขามันไม่ได้ epic ขนาดนั้น เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมมาเล่นเกมในสภาพที่อยู่บนเทือกเขาที่สูงที่สุดในแอนตาร์กติกานะครับว้าวดูดีมากเลยเห็นไหมเราอยู่ที่จุดสูงสุดของแอนตาร์กติกานะครับค่อนข้างดูดี เป็นการปีนเขาที่ดูดีมากซึ่ง ปีนในเกม โอ้โห ทางลื่นอีกแล้วจะรอดไหมเนี่ย โอ้ไปอีกแล้วทางอันตรายเลยโอ้ยแถมสูงซะด้วย โอ้ยอันตรายอันตรายอันตรายเดินดีๆระวังตกเขาปึ๊บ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 โอเคโอเคโอเคว่าลงอย่างปลอดภัยลงอย่างปลอดภัยไปฮึบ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 โอเค ฮึบ บันไดอีกแล้วบันไดอีกแล้วโอเคระวัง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 โอเคฮึบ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 อ่ารอดโอ้ไม่ตายร่างกายต้องการน้ำร่างกายต้องการน้ำโอ้โหเชือกซะด้วยตายละโอ้โหแล้วข้างล่าง อันตรายจังจะรอดไหมเนี่ยฮึบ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 จุกรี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 ช้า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 ไม่ต้องรีบมากช้าช้า ช้า ช้าช้านะโอเค ฮึบอ่ะปัญหาคือทางลงเหรอฮึบโอเค ฮึบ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  ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ ว้ายเออต้องเล่นใหม่เลยโอเค ในเมื่อเราหัวร้อนกับการปีนเขาแล้วเราเกมยิงดีกว่ามาละระบายลงมาดีกว่า อ๋อระบายความเครียดระบายความเครียด เครียดเครียดอ้าเครียดเครียดเครียด อ้อ อ๋อเครียดจากเกมที่แล้วโว้ยอืออ๋อ อ๋อเครียดจากเกมที่แล้วออกไป อ๋อเออ จ้อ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  จ้อ อาซาไอ้ที่บอลบูเลตไอ้ที่บอลบูเลตไอ้ที่บอลบูเลต ปิกไว้ปอน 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 ว้าปืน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 ปัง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  ว้า โอเคปัง ตายซะตายซะตายซะ อ้า อ้า โอเคฮะ พิซซ่า อะไรเนี่ย วันนี้ เออ ปัง ปัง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  โอเคก็วันนี้ให้มันจบแค่สองเกมนี้ก็พอสำหรับเกม Roblox สำหรับวันนี้ไปละทุกคนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บมุม